สวัสดี Andaman Trail Krabi
เดี๋ยวเราทดสอบนักวิ่งรอบสุดท้ายนักวิ่งพร้อมไหม โอ้นักวิ่งเอาเฮหน่อย1 2 3 5 4 3 2
แปะมือหน่อยครับแปะมือหน่อยครับแปะมือหน่อยครับไปกันแล้วนะครับสำหรับ นักวิ่งนะครับระยะ 40 กิโลนะครับ
จะเป็น 25 กิโลในช่วง6 โมงนะครับ 25 กิโลยืดเส้นยืดสาย warm up ก่อนนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาพนมเบญจานะ
ค่อยๆแอนหลังหลับตาเล็กน้อย แล้วรอผมกลับมานะ
วันนี้เราลงกันที่ระยะ 15 กิโลนะครับกับความสูงสะสมที่ 700 กว่าๆนะครับก็คือเป็นของเขาพนมเบญจานี่แหละ 700 กว่าๆแล้วก็วันนี้
มั่นใจนะครับ
15 กิโลเนี่ย เพื่อที่จะเอาเก็บแรงไปเที่ยวกันบ้างไปอะไรกันบ้างกลับหลังเพื่อนทุกงานเลยงานนี้ขอมานั่งรอเพื่อนเพื่อนบ้าง และนี่คือบรรยากาศในงานนะครับ จะมีการยืดเหยียด วอร์มกันนะครับตอนนี้มีการปล่อยตัวระยะ 40 กิโลเมตรกับ 25 กิโลเมตรไปแล้วนะครับ เดี๋ยวระยะต่อไปที่จะปล่อยตัวคือระยะของเรานี่แหละครับจะปล่อยกันอีกประมาณ 15 นาที ระหว่างนี้ก็มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ
เดี๋ยวเพิ่งเป่าปาก เวลาออกกำลังกายต้องยิ้มไว้ครับวัยรุ่น สวยน่ารักยกขวาสองครั้ง
ในสนามจะเป็นยังไงจะสนุก หรือจะ ยากหรือจะชิล เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ตอนนี้นักกีฬาของเราพร้อมแล้วครับพี่หนึ่งครับ
ไปจะปล่อยตัวแล้วครับ
ตอนนี้ ผู้ว่าท่านรองผู้
We all stand by together and
เจอกันจ้า ระวังล
ดูแลสุขภาพนะครับผมกรณีร่างกายส่งสัญญาณเตือนขอความช่วยเหลือหาที่ช่วยกัน
ม
หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในจุดต่างๆได้นะครับผมตอนนี้นะครับเราจะเข้าสู่ช่วงการปล่อยตัวของ
เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราปล่อยตัวมาประมาณ1.7 กิโล ทางเริ่มเป็นออฟโรด นะครับ ฟ้าสว่างแล้ว พอเริ่มปล่อยตัวกันประมาณ 6:30 แล้วครับบรรยากาศข้างทาง ส่วนใหญ่จะเป็น สวนปาล์ม นะครับ อบอ้าวเล็กน้อย เพราะว่าเหมือนจะมี ฝนลงมา โปรยๆ ผ่านมาได้2.5 กิโลนะครับเงียบไปหนึ่ง เงียบกริบ เปิดโมซันอยู่ตอนนี้ เปิดโมซัน <laughs> เงียบกริบ ครับปาปามวัยรุ่นปาปาม <laughs> ยิ้มแบบฝืนยิ้มสุดๆแบบฝืนยิ้ม ยังเปิดระบบสั่นอยู่ยังไม่มา ต้องลองรออีกแป๊บ เริ่มไต่กันแล้ว ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย น้องยังไม่กลับมา <laughs> กองเชียร์ ขอพลังหน่อยครับ แปะหน่อย แปะ เอาซ้าย ต้นไม้ใหญ่มาก ขอบคุณนะ คือทางจะเป็นลักษณะนี้ซะเยอะนะครับก็คือจะเป็นป่า พืชเศรษฐกิจครับแล้วก็จะมี ร่องน้ำ ระหว่างสวนเนี่ยเยอะ ก็คือจ๋อมแล้วก็ขึ้นจ๋อมก็ขึ้นอย่างนี้ อยู่เรื่อยๆนะครับ อ้าวมีแฉะนะครับ แฉะเอาซ้ายได้ซ้ายได้ ถนนเข้าถึงนะครับแต่เราเลือกที่จะวิ่งอะไรก็ไม่รู้ ใส่แก้วแดงใส่น้ำแดง ตอนนี้นะครับผ่านมาแล้ว5กิโลกับ300นะครับใช้เวลาไปประมาณ47นาที ก็ เคาะบ้างดันบ้าง ไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ ก็ป่าเล็กน้อย คือคิดด้วยได้เลยว่าถ้ามี CP หลังจาก CP ก็คือ นิดนึง ให้เติมพลังก่อน มันจะบูบุญ โอ้ อยู่กัน บริเวณที่เรียกว่า ป่ารอยต่อนะครับ ไม่ได้เป็นที่เขากำลัง มีประเด็นนะอันนี้คือป่ารอยต่อระหว่างป่าไผ่นะครับกับป่ายาง นะ เราวิ่งอยู่ตามแนวป่ารอยต่อพอดี นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่า ผู้สาวเนี่ยกลับมาหรือยัง ยังไม่กลับมา ไป โดน ทึบทึบ ขึ้นเบาๆแต่ลงขนาดนี้ <laughs> ลงโหดขนาดนี้วะ <coughs> เชี่ย <laughs> เย็ด ไม่ต้องตามร่องไม่ต้องตามร่องขึ้นบนนี้ได้เลย แล้วก็ขึ้นอีก ทำไมมันเท่จังวะ <laughs> โอ้โห บันไดอยู่เป็นชั้นอยู่ อันนี้น่าจะลื่นอยู่ เอาซ้ายพี่ได้อยู่ ฉีกออกซ้ายก็ได้พี่
ซ้ายก็ได้ ช้าๆนะ เดินหน้าลงเลยออกข้างลง
เอาข้างลงยังไงยังมีขาหลังอยู่ แต่ถ้าเกินหน้าลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กายกรรมกายกรรม มี จริงๆต้องลื่นคอนเทนต์หน่อย
ปิดกด
Speed Ghost เชื่อมันใน Speed Ghost พี่ มีช่อง YouTube ด้วยนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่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 
เดี๋ยวไปตาม
พี่ไปกดรายงานได้นะ
อ๋อเฮ้ย จะดีเหรอ
<laughs> มืดๆเล็กน้อยนะครับแดดร่ม แต่ลมยังไม่ตก ฝนก็ยังไม่ตก
แต่ร่มเราไม่มี
<laughs> ลุมครับ
ไป
ตอนนี้7 โล 7นะครับกับ1 ชั่วโมง 15 นาที จะเข้าป่าแล้ว จังเกิลอีกแล้ว อ๋อนี่ถ้ำผึ้ง ถ้ำผึ้ง นะครับ เย็นเย็น ขอบคุณครับ ขวาไป
<laughs>
ขอบคุณครับ <laughs> ได้ดิ ได้ ต้นไม้ต้นเบลเลอร์เลย เอา ไปไปไป เออมากันครึ่งทางแล้ว มาด้วยกันครึ่งทางแล้วพาไปให้จบเลย <laughs> ขอบคุณครับ ป่าสวยมาก โอ้โหต้นไม้ เฮ้ยปกติซีพีมันตั้งตรงนี้ ปกติซีพีมันตั้งตรงนี้ โอ้มีน้ำเนี่ยเธอโอ้ขึ้นเขาพนมเบญจากันแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีจุดชมวิว ตอนถัดจากนี้ไปประมาณโลนึงนะครับ นี่ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติ เขาบอกว่า จูราสสิกมาถ่ายที่นี่ด้วย แต่ไม่รู้ส่วนไหนนะมุมไหนนะไปดู คุณสปีดโค้ดนะครับควรพัฒนารองเท้าที่ไม่เหนื่อยนะครับ ตรงนี้3คนเหนื่อยหมดเลยนะ แพะ3ตัว แพะภูเขาแพะภูเขา แพะภูเขา3ตัว ต้นไม้ เบลเลอร์เลยครับ Uphill เอาอีกแล้วครับ uphill เริ่มแล้วฮะ เขาพนมเบญจา เป็นทาง uphill แบบเป็น ขั้นบันไดลากไม้นะ ไม่ลื่น อัพได้เรื่อยๆนะครับ ยอดมันจะอยู่ประมาณ 350 400 ประมาณนั้น ครับ ระหว่างทาง <laughs> ริบบิ้นชัด เป็น single track ด้วย ความสมบูรณ์ของ ป่าที่เขาพนมเบญจา สุดยอดมาก อากาศดีมากด้วย ต้นไม้ใหญ่ยังเยอะมากๆนะครับ โอ้ดู เหลือ ทำพี่สุดๆพอทางลง โอ้ ต้นไม้หักโค่น ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย downhill ยาวๆนะครับแล้วก็ uphill ยาวๆอีกหนึ่งรอบนะครับ เราจะ downhill ไปหาน้ำตกกัน อันนี้เคยมีประเด็นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง มาถึงแล้วน้ำตกน้อยๆน้ำตกเท่าติด น้ำตกนิดๆน้ำตกน้ำตกน้ำตกนิดๆน้ำตก คือก่อนหน้านี้เมื่อ ปีแรกที่ผมมา รูทนี้นะครับ ผมปวดท้องหนัก แล้วผม จะไปสวัสดีครับ ผมจะไปแอบถ่ายท้องตรงครับขอบคุณครับตรงโซนฝั่งนู้น แต่ทีนี้ เจ้าหน้าที่เขาห้ามไป <laughs> ทางสวยมาก ตรงไหนอันตรายเขาก็ป้องกันอย่างดีแต่เชือกนี้มีตั้งแต่นู่นเลยนะ แข็งแรงมากหรือว่าผูกใหม่ก็ไม่รู้บำรุงใหม่ทุกปีก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันแข็งแรงมากๆเราเชื่อใจมันได้ <laughs> ขอบคุณครับ เอายกไปเลยเขาอุตส่าห์ข้าม เขาจะเดินลงเร็วๆเดินลงเร็วๆ พลิกพลิก ไม่เป็นไร ว้าว ยังไม่ถึง มันราบกว่านี้ ไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปเลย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  มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ มาก พาไปขึ้นอีกแล้วพาขึ้นไปอีกแล้ว ถึงบริเวณกองอำนวยการแล้วครับแต่ว่า ถ้าตามสูตรเนี่ยต้องพาไปเที่ยวน้ำตกก่อน แต่คิดว่า พาแหละ พา ครับ พาไปเที่ยวน้ำตก ขอพาไปเที่ยวน้ำตกก่อน เข้าเส้นชัยกันแล้วนะ <laughs> พนมเบญจาว่ะ
อยู่เลยครับผมคิดว่า ยินดีด้วยครับยินดีต้อนรับนักวิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะครับผม ยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับตอนนี้เข้าสู่เส้นชัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมยังอยู่ในช่วงของผู้นำนะครับแล้วก็อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับ รางวัลโพเดียมและเร็วนี้นะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเรารอผล
พี่บุ๊ เอ๊ะ
การแข่งขันอีกนิดหนึ่งนะครับต้อนรับนักกีฬาทุกท่านที่เข้าสู่เส้นชัยยินแข็ง
ครับจับมือไหม
ครับผมเพื่อ
ได้เลยครับได้
ลดอาการเกร็งปวดเมื่อยนะครับผม
ครับ แต่ไม่ว่า
ยินดีด้วยครับ1160ครับ
S 15 โล
อ่า จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Andaman Trail นะครับ 2025 ของกระบี่นะครับ สนามนี้เป็นสนามที่กระบี่ คือขึ้นเขาพนมเบญจา route ระยะ 15 กิโลนะครับ ความสูงสะสม 710 กว่า 720 นะครับ เราจบด้วยเวลา 3 ชั่วโมงกว่าๆเย้
เย้
โคตรมัน ปีก่อนหน้านี้ลืมเล่าให้ฟัง trail ที่กระบี่เนี่ยเป็น trail แรกของปุ๊บปั๊บ แล้วเส้นทางเดียวกันระยะเดียวกัน เราก็เลยมาลงที่ระยะนี้แหละครับ 15 กิโล
ก็เลยมาแก้มือ
รอบนั้นร้องไห้ยับ จบไป 6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
รอบนี้เร็วขึ้นกว่าเดิมเกือบ 2 เท่า ถือว่ามีการพัฒนา ขึ้นมากๆนะครับ ทางเส้นทางโดยส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางผ่านสวนปาล์มชาวบ้านครับ แล้วก็จะเป็นผ่านสวนยางพารา แล้วก็จะมี เขตอุทยานที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้เยอะมาก นะครับ สนุกเลยครับทางสนุกเลย เส้นทางจะเป็นทางโรลลิ่งล้วนๆ10 กว่ากิโล แล้วก็มา เชือดตอนท้ายทีเดียวด้วย 3 กิโลกว่าๆกับเขา 2 ใบแหลมเปียบแหลมเปียบ
แต้มปี
โดยรวมโดยภาพรวมสนุกดีมากครับวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วย แล้วก็การเดินทางการจัดงานที่พักทุกอย่างโอเค ยอดเยี่ยมมากนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาสจัดอีกอยากให้ลงให้ทัน เพราะว่านี้ trail นี้มันเป็น trail ส่งเสริมการท่องเที่ยวมันคือ trail ฟรี แต่แค่ต้องลงทะเบียนให้ทันแค่นั้นเอง ซึ่งของผมเนี่ยเราตั้งใจกันลง 15 กิโลเราแทบจะไม่ต้องแย่งไปกับใครเลย <laughs> ลงไวมาก โอเคครับ และเดี๋ยว ครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปกันที่ไหนยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ
เย้ได้ปลามาสองตัว
<laughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน trail หน้านะครับ
Our winner โรเบโต เก้าเปีย 61 years old ขอปลาใบหน่อยครับ ปรบมือให้กับ 16ถึง29 ปีนะครับ ไม่ต้องครับ รอด 30ถึง